เขาได้รับบทเรียนนั้นแล้ว บทเรียนอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ มีเหตุผล มีความจริงจัง มีความจริงใจ มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ ดูแลเทคแคร์ปกป้อง ไม่ยอมใคร หากว่าได้เป็นแฟนก็เป็นแฟนที่สามารถดูแลคุ้มครองคนที่รักได้ หากได้เป็นหัวหน้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็คือไปไหนไปกันนะคะ ไม่ทิ้งเพื่อนเลยนั่นเองในพลังงานของคุณมีความจริงใจ มีความน่ารัก มีความสดใส มีความหนักแน่น มีความมั่นคงมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่ได้รับบทเรียนเขาคือใครนะคะ ใครที่ได้รับบทเรียนนะคะ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดอะซันพลังงานของคนธาตุไฟ แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุ พลังงานของเขามีทั้ง The Sun ที่ชัดเจน จริงจัง จริงใจ สดใสร่าเริง แล้วก็ The High Priestess นะคะ หม่นหม่นมืดมืด ไม่ชัด ไม่เคลียร์ สวิงไปมา เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวร่าเริง เดี๋ยวเศร้านั่นเองนะคะ ในพลังงานของเขา มีเรื่องราว มีปัญหา มีประเด็นให้ปวดใจ แก้ไขไม่ได้ คนรอบตัว คนใกล้ตัว อาจจะสร้างปัญหามาให้ก็ได้นะคะ จริงๆ เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่จริงจังนะคะ แต่ว่าบางครั้งอาจจะหูเบาหรือว่าใจอ่อนกับคนรอบข้าง คนรอบตัว คำพูดของคนรอบข้าง คนรอบตัว อาจจะเอามาเครียดมาแบกไว้ ก็เลยทำให้ชีวิตของเขาหรือว่าความรู้สึกของเขาดูเป๋ไปเป๋มา แล้วก็มีความเครียดในบางเรื่องราวที่บอกใครไม่ได้ที่เก็บไว้เองนะคะ เรามาดูกันว่าเขาได้บทเรียนเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้ได้บทเรียนเรื่องอะไรขอไพ่บอกที ความรัก คนรัก คนที่รักเขา คนที่เขาควรฟัง คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ความเด็ดขาด ความชัดเจน ความจริงจังนะคะ การตัดสินใจนะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวังนะคะ ความลับนะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ แล้วก็ความตั้งใจ ความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ คนที่หวังดีกับเขาเสมอมาตลอดมา เขารู้แล้วว่าคือใครนั่นเองนะคะ ความดื้อเงียบ ความเอาแต่ใจ อยากทำอะไรแล้วคือ คุณบอกแล้ว คุณเตือนแล้วไม่ฟัง ยังดันทุรัง หรือว่าเลือกที่จะเชื่อคนรอบข้าง คนรอบตัวมากกว่านั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร พลังงานของการคบกันคุยกัน การเป็นคนรักค่อนข้างสูง เพราะว่าคุณมี The Emperor เนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาได้บทเรียนนะคะ เป็น The Empress คนที่เขารัก คนที่รักเขา คนที่หวังดี คนที่จริงใจกับเขามากที่สุดนั่นเอง ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะหูเบา เชื่อคนง่าย เชื่อคนใกล้ตัว เชื่อคนรอบตัว แล้วก็ความเชื่อนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิ ยอมหักไม่ยอมงอ คุณก็เป็นคนที่มีความจริงใจคนหนึ่ง มีความรู้ที่แน่นมากคนหนึ่ง คุณบอกเขา เขาเป็นคนรักของคุณ แต่เขาไม่เชื่อคุณ เขาไปเชื่อคนอื่น คนรอบข้าง คนรอบตัว แล้วก็การเชื่อนั้นนำพาซึ่งปัญหาอื่นใดเพิ่มเติม มาให้กับเขา มาให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นเอง คุณห้ามแล้วก็ไม่ฟัง คุณเตือนแล้วก็ไม่ฟัง ยังคงแอบทำแอบไป หรือว่าทำอะไรลับหลัง มีความลับกับคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาไม่เชื่อคุณคือบทเรียนของเขา เพราะว่าเขาได้คำตอบนั้นแล้ว ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวังนั่นเองนะคะ หลงเชื่อคนผิด ให้ความสำคัญกับคนนอก คำพูดของคนนอกมากกว่าคนในครอบครัวคนรักนั่นเองนะคะ บทเรียนครั้งนี้ทำให้เขารู้ซึ้งมากๆในความดื้อดึงของเขานั่นเองนะคะ